สวัสดีครับ ผมมนตร์ชัยคมในฝัก วันนี้ นะครับก็ขึ้นงานใหม่ นะครับ หลังจาก ที่ ได้ส่งงานเก่า นะครับ ชุดที่แล้วให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาขึ้นงานใหม่ ชุดนี้ นะครับ เป็นงานขวาน สามเล่มนะครับ มีดเหน็บอีกสี่เล่มนะครับ รวมแล้วเจ็ดเล่มนะครับ ชุดนี้ก็อาจจะหลายวันหน่อย นะครับ ก็อยากจะ มา พูดคุย นะครับ แนะนำ ให้กับผู้ที่สนใจ นะครับ ที่ เป็นช่างใหม่นะครับ หรือว่ายังไม่ได้เป็นช่างก็ดีนะครับ ให้มี ให้เกิดแรงบันดาลใจนะครับ ที่ อยากจะทำอาชีพตรงนี้ นะครับ งานด้ามมีดฝักมีดนะครับ งานด้ามขวานพวกอย่างนี้นะครับ เป็นอาชีพที่ อย่างที่เคยบอกนะครับ เป็นอาชีพที่หลายๆคนคงจะลืมไปแล้วนะครับ ว่ามี ช่างที่ประกอบอาชีพทางด้านนี้อยู่ นะครับ ทั่ว ทั่วไป นะครับ แต่เป็นอาชีพที่หลายๆคน ได้ลืมไป นะครับ คิดไม่ถึง นะครับ ซึ่งเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ ได้ดีพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ จึงอยาก จะ บอกวิธีการทำ หรือขั้นตอนต่างๆนะครับ ให้กับ สมาชิก นะครับ ผู้ที่สนใจ ที่อยากคิดจะทำ นะครับ หรือช่าง ที่เคยทำ กันไปบ้างแล้ว นะครับ ให้มี ให้รู้เทคนิควิธีการทำ ที่แตกต่างออกไปจากที่เราเคยทำอยู่ นะครับ เพราะว่าช่างเอง นะครับ ก็ ไม่ได้เรียนรู้มาจากที่ไหนนะครับ อย่างที่เคยบอกบอกไว้ นะครับ แล้วก็เป็นงานที่ คิดขึ้นมาเองนะครับ ดูแนวจาก ผู้อื่นมาบ้างนะครับ แค่เป็นแนวๆแล้วก็มาคิดมานึก ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองทั้งนั้น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน ทำด้ามนะครับ เข้าปลอกด้ามอะไรทำนองนี้นะครับ ก็จะ คิดเอง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วท่านที่ได้ทดลองทำไปนะครับ ตามคลิปที่ช่างได้เคยเสนอเสนอไปนะครับ อาจจะ เกิดความท้อแท้นะครับทำไม่ได้ ดังใจที่คิดไว้ หรือว่าอาจจะทำไม่สวย อะไรประมาณนี้ครับ อย่าเพิ่งท้อเพราะว่า ช่างเองก็เหมือนกันนะครับตามตอนแรกๆนะครับ ช่วงที่ทำใหม่ๆนะครับ มันก็อย่างว่านะครับ เรา ประสบการณ์เรายังน้อย นะครับ เพราะว่าการใช้อุปกรณ์นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ มันต้องมีความชำนาญ นะครับ ถ้าเราไม่มีความชำนาญแล้วการใช้ก็อาจจะ ไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นักนะครับ งานออกมาก็จะไม่ค่อยได้ดังใจ ที่เราคิดไว้นะครับ ก็อย่าเพิ่งไปท้อ นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับทำบ่อยๆนะครับ ส่วนท่านที่มี อาชีพหลัก ที่ทำอยู่แล้วนะครับ งานตรงนี้อาจจะเป็นอาชีพเสริม นะครับ หลังจากเลิกงาน หรือว่าวันหยุด นะครับ ท่านก็ลองมานั่งจับ งานตรงนี้ทำดู นะครับ ซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรมาก มีสว่าน มีลูกหมู นะครับ มีบุ้ง ถูไม้ นะครับ แค่นี้ก็พอจะทำได้แล้วนะครับ ซึ่งราคาก็ไม่แพงมาก นะครับ สว่านก็ตัวละพันกว่าบาทนะครับ ลูกหมูก็พันกว่าบาท สองพันกว่าบาท มีขายตามท้องตลาดเยอะแยะ นะครับ มันก็จะได้ อย่างน้อยๆมันก็ได้ความภาคภูมิใจนะครับ ที่เราได้ทำผลงานออกมา เป็นฝีมือของเราเอง ขวานเล่มนี้นะครับ เป็น ขวานซื้อมาจากตามท้องตลาดนะครับ เป็นขวานของยอดดอย นะครับ ของแบรนด์ยอดดอยเขานะครับ ช่างก็ได้เอามา แต่ง นะครับ ขัดแต่งแล้วก็ชุบใหม่ นะครับ แต่งทรงใหม่ นะครับ แล้วก็กัดโลโก้เป็นชื่อของตัวเองลงไป นะครับ ตามที่ลูกค้าสั่ง นะครับ เล่มนี้คมกว้างสี่นิ้วนะครับ ด้ามเป็น ไม้มะขามโป่งฟ้า นะครับ ไม้มะขามโป่งฟ้านะครับ ไม้มะขามโป่งฟ้าจะแตกต่างจาก แก่นมะขามล้วนๆนะครับ เพราะว่า คำว่ามะขามโป่งฟ้าหรือว่ามะขามเฒ่านะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะ ของต้นมะขามที่มีลำต้นกลวง นะครับ มีลำต้นกลวง แล้วโดยธรรมชาติของไม้นะครับ โดยธรรมชาติของไม้ เมื่อมีลำต้นกลวงแล้วก็เหมือนกับไม่มีแก่น นะครับ ไม่มีแก่นทีนี้ธรรมชาติของไม้ก็จะสร้าง เนื้อไม้ที่เป็นลักษณะคล้ายแก่นเหมือนแก่น นะครับมาเสริม นะครับมาเสริมตรงในเนื้อไม้ที่เป็นกระพี้ นะครับเพื่อเป็นการยึดลำต้น ให้แข็งแรง นะครับจากภัยธรรมชาติเช่นลม อะไรต่างๆนะครับไม่หักโค่นง่าย นะครับซึ่งเป็นธรรมชาติเขาสร้างมาอย่างนั้นนะครับเป็นไม้ที่มีลักษณะกลวง ไม่เหมือนกับมะขามที่มีแก่น ล้วนๆนะครับหมายถึงลำต้นที่มีลำต้นที่ตัน นะครับแล้วก็มีแก่นอันนั้นเขาเรียกว่าแก่นมะขาม นะครับเป็นไม้ที่มีแก่นเต็มๆเลยนะครับไม่มี แผลไม่มีตำหนิ อันนี้ก็คือลักษณะไม้กลวงนะครับแล้วเราก็มาผ่า เรามาคัดเอาตรงที่มัน พอจะใช้งานได้นะครับก็เอามา สร้างคุณค่าให้กับไม้ที่ ชาวบ้านเขาไม่เอาแล้วนะครับชาวบ้านเขาทิ้งนะครับเขาก็จะสุมไฟทิ้ง นะครับก็ไปเก็บมานะครับนำมาสร้างคุณค่าสร้างประโยชน์ตรงนี้ ส่วนขวานอีกสองเล่มนะครับก็เป็นขวาน ของแบรนด์ตองหนึ่งนะครับจากหมุดแดนใต้ นะครับ ก็จะเป็นด้ามมะขามอีกหนึ่ง หัวนะครับแล้วก็ เป็นด้ามไม้สาทรนะครับอันนี้ไม้สาทร ไม้สาทรนี่ก็คุณสมบัติของไม้สาทรก็คือจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับและมีความ เหนียว นะครับมีความเหนียวมาก นะครับไม่หัก ง่าย น่าจะมีความเหนียวในระดับต้นๆนะครับของไม้ในเมืองไทยเรานะครับ ไม้สาทร ก็ส่วนใหญ่ก็มีอยู่แทบทั่วทุกภาคนะครับ ไม้สาทรนี่ตอนที่เราขัดแต่งใหม่ๆนะสีเขาก็จะออก ค่อนข้างจะขาวนะครับอันนี้คือผิวที่ถูกลมมานานแล้วนะครับก็จะสีดำแบบนี้ นะครับถ้าเราขัดแต่งไปมันก็จะสีออกมาอย่างนี้นะครับสีออกจะขาวๆ แต่พอเราทิ้งข้ามคืนนะครับสักคืนสองคืนก็สีก็จะค่อยๆดำขึ้นดำขึ้น นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นกระพี้ นะครับติดกระพี้นิดๆลวดลายก็สวยงามนะครับไม้สาทรก็จะมีลายที่สวยงาม มีลายในตัว มีดเหน็บนะครับมีดเหน็บก็ อย่างที่บอกนะครับมีสี่เล่ม เล่มนี้ลูกค้าส่ง มาให้ทำด้ามทำฝักนะครับเป็นลูกค้า เจ้าแรก นะครับที่ดูทาง ช่อง YouTube นะครับดูจากดูงานจากทางช่อง YouTube แล้วก็ ติดต่อมานะครับด้วยการโทรศัพท์ มาหา นะครับ ลูกค้าคนนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐม นะครับก็ส่งใบมีดซึ่งเป็นใบมีดของ ภาคกลางเขานะครับเป็นทรงภาคกลาง ก็บอกตามตรงนะครับว่าทรงแบบนี้ช่าง ไม่เคยได้ทำมาก่อนนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วช่างจะทำ ลักษณะของทรงแบบนี้นะครับ เป็นมีดเหน็บ ทรง ประมาณนี้นะครับทรงแบบนี้ช่างยังไม่ได้เคยทำนะครับเป็นเล่มแรก นะครับทำมีดมา ห้าหก ปีก็เพิ่งจะ ได้ทดลองทำ ตอนนี้เข้าด้ามแล้วนะครับเป็นไม้มะขาม อีกเช่นกันนะครับ ด้ามฝักเป็นไม้มะขาม ซึ่งฝักก็จะ ติด แก่นเยอะพอสมควรนะครับเป็นมะขามโป่งฟ้าเหมือนกันแต่เป็นส่วนที่ติดแก่นมาก นะครับ ความยาวของใบมีดเล่มนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ อยู่ที่เก้านิ้ว สี่หุน นะครับเกือบเก้านิ้วครึ่ง นะครับ มีความคมพอสมควรนะครับ มีโลโก้ของช่างที่ตี นะครับส่งใบมาจากจังหวัดนครปฐม นะครับพร้อมกับสั่ง ขวานด้วยอีกหนึ่งเล่ม นะครับซึ่งเป็นลูกค้าที่ ยังไม่เคยเห็น ผลงานใน Facebook นะครับซึ่ง ปกติแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะดูผลงานจาก Facebook ติดตามผลงานจาก Facebook เป็นสักระยะหนึ่งนะครับถึงจะติดต่อมาสั่งงานอะไรประมาณนี้นะครับแต่ ลูกค้าท่านนี้ไม่เคยได้เห็นผลงานเลยนะครับนอกจาก คลิปใน YouTube ที่ได้ลงไปนะครับ ก็ติดต่อมาแล้วก็ส่งใบมีดมาให้ขอที่อยู่แล้วก็ส่งใบมีดมาให้ นะครับพร้อมกับสั่งขวานอีกหนึ่งอันนะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับงานที่ช่างทำอยู่ นะครับงานที่ช่างทำอยู่ก็จะเป็นงานสั่ง แทบทั้งหมดเลยนะครับเป็นงานสั่งแทบทั้งหมด แล้วเรื่องราคานะครับเรื่องราคามันก็จะแตกต่างกันออกไป นะครับที่หลายๆท่านถามมาว่าราคาเท่าไหร่ นะครับ คือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจะถามมาว่าราคาราคาเท่าไหร่ บอกราคาให้หน่อยอะไรประมาณนี้นะครับมันเป็นเรื่องยากนะครับที่ช่างจะบอกราคา เพราะว่ามีดแต่ละเล่มหนึ่ง มีดแต่ละเล่ม มันจะมีขนาดไม่เท่ากันนะครับผมลงคลิปไป สี่ห้า เล่มถามว่าราคาเท่าไหร่ แล้วท่านไม่ได้ระบุมานะครับว่าเล่มนี้ราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับคือถามมาสุ่มๆถามมาว่าราคาเท่าไหร่ช่างก็ตอบยาก โดยเฉพาะใน YouTube นะครับช่างขออนุญาตเลยนะครับขออนุญาตไม่ตอบนะครับเรื่องราคา นะครับเพราะว่ามันเป็นรายละเอียดที่เราจะต้องคุยกันเยอะต้องพูดกันเยอะ นะครับท่านจะเอามีดขนาดไหน นะครับผมที่ช่างทำอยู่นะครับมีตั้งแต่ใบมีดสี่นิ้วนะครับสี่นิ้วถึงสิบสองนิ้ว นะครับเฉพาะมีดเหน็บนะครับ เล่มนี้เจ็ดนิ้ว นะครับเล่มนี้เจ็ดนิ้วเราทำตั้งแต่สี่นิ้วนะครับ สี่นิ้วก็ประมาณขนาดนี้แค่นั้นเอง นะครับใบสี่นิ้ว สี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วเจ็ดนิ้วไล่ไปจนถึงสิบสองนิ้ว นะครับเฉพาะมีดเหน็บนอกนั้นไปก็เป็นพวกจ่าดาบ นะครับจ่าดาบก็จะยาวขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือลักษณะ คล้ายๆเหมือนมีดดาบนะครับแต่สุโขทัยเขาเรียกจ่าดาบ แต่ไม่ยาวมากนะครับประมาณสิบสองถึงสิบห้า สิบหกนิ้วอะไรประมาณนี้นะครับ เขาเรียกว่าทรงจ่าดาบ ส่วนมีดดาบนั้นก็สิบเก้านิ้วยี่สิบนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วไปจนถึงยี่สิบห้านิ้วนะครับที่ช่างทำอยู่ นะครับก็มันมีราคาแตกต่างกันไป ด้วยลักษณะของใบมีด ใบมีดก็จะมีตอกลายไม่ตอกลายนะครับ อันนี้คือมาจากเตาเลยนะครับคือสดๆมาจากเตาแบบนี้ นะครับเป็นเหล็กแหนบที่ว่าตีร้อนแล้วก็ชุบน้ำ นะครับ ราคามันก็จะแตกต่างกันออกไปอีกว่า ใบตอกลายหรือไม่ นะครับตอกลายก็คือลักษณะนี้นะครับตอกลายนี่ก็ตอกลายเสือ นะครับตอกลายเสือ ตอกลายพญานาคตอกลายอักขระ นะครับมันจะมีแตกต่างกันไป นะครับมันเป็นเรื่องที่ ตอบยากจริงๆนะครับเรื่องราคา แล้วก็องค์ประกอบอื่นๆเช่นปลอกคอนะครับปลอกคอตรงนี้นะครับ ปลอกคอกัน นะครับราคามันก็แตกต่างกันออกไปอีกเช่นกันนะครับอย่างปลอกคอสแตนเลสอย่างเนี้ยนะครับ มันก็แตกต่างกันออกไป จากตรงนี้ปลอกคออันละ อันละหนึ่งร้อยนะครับอันละแปดสิบอันละหนึ่งร้อย แล้วมาปลอกคอตรงนี้อันละร้อยห้าสิบอันละสองร้อยราคามันก็ต่างกันไปแล้วนะครับ แล้วก็อีก อย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวัสดุ อื่นคือไม้นะครับอย่างไม้ ไม้เป็นจะเป็นไม้หายากไหม นะครับอย่าง ไม้ปุ่ม นะครับไม้ปุ่มก็จะมีราคาสูงหน่อย นะครับไม้ชิงชันนะครับลายสวยๆไม้ พยุงนะครับไม้พยุงก็หายากนะครับราคาสูงนะครับเราก็ซื้อมาในราคาที่สูง นะครับมันก็ต้องราคามันก็ต้อง อัพขึ้นมานะครับ อย่างเล่มนี้นะครับเป็นมีดเหน็บเจ็ดนิ้วนะครับเป็นมีดผมจะทำมีดเหน็บเจ็ดนิ้วนะครับลูกค้าสั่งไว้ เป็นไม้ปุ่มนะครับเป็นไม้เป็นไม้ที่ติดปุ่มนะครับไม่เชิงปุ่ม นะครับแล้วเราตัดลาย ตามแนวตรงนะครับเราไม่ได้ตัดแนวขวาง นะครับถ้าไม้ปุ่มเราตัดแนวขวางมันจะออกมาลักษณะเหมือนเป็นวุ้นนะครับเขาเรียกว่าวุ้นของปุ่ม แต่ทีนี้เราตัดแนวตรงผ่าลงไปนะครับมันก็จะออกมาลักษณะลายแบบนี้ นะครับ มันก็จะออกมาลักษณะลายแบบนี้ มันก็จะไปสวยไปอีกแนวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น ไม้ที่ อยู่ในข่ายที่ว่า หายากนะครับ ไม้ปุ่มเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะหายาก นะครับ ไม่เหมือนไม้ลายนะครับ อย่างประดู่ลาย ถ้าเทียบกับประดู่ลายกับปุ่มประดู่นะครับ ประดู่ลายนี่หมายถึงว่าประดู่ ทั้งต้นนะครับ ต้นนี้มีลายนะครับ จะเป็นลายเสือลายอะไรก็ตามแต่ นะครับ มันก็จะมีทั้งต้น แต่ไม้ปุ่มทั้งต้นมีแค่ปุ่มเดียว นะครับ มันก็จะมีน้อยนะครับ ปุ่มนึงอาจจะได้ ฝักไม่กี่ฝักนะครับ มันก็จะมีน้อยราคามันก็จะสูงกว่าไม้ลาย นะครับ อันนี้คือความแตกต่างผมเปรียบเทียบให้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องของราคา นะครับ ว่าราคาสูงราคาต่ำอะไรประมาณนี้ นะครับ ราคาจะแตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ลูกค้า ที่สนใจ นะครับ สนใจ ชอบ นะครับ ในผลงานของช่างนะครับ อยากจะสอบถามราคา หรืออะไรนะครับ ขอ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 ร้องนะครับ ขอความกรุณาไป ทาง Facebook นะครับ ติดต่อทาง Facebook จะสะดวกกว่า หนึ่งสะดวกเพราะอะไร เพราะว่า เราจะได้ส่งรูป ตัวอย่าง นะครับ ให้ท่านได้ดูได้เห็นว่า ไม้แบบนี้เป็นลักษณะนี้ ไม้ ชิงชันเป็นแบบนี้ ไม้สาทรเป็นแบบนี้ ไม้ปุ่มประดู่เป็นแบบนี้ ปุ่มมะค่าเป็นแบบนี้ นะครับ เราจะได้ให้ท่านดูได้เห็นได้ชัด นะครับ ก่อนที่ท่านจะได้ตัดสินใจถูก นะครับ ถ้าเราพูดคุยกันทางช่อง YouTube มันก็จะรายละเอียดมันจะไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็ เราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสจะเข้าไปดูตรงนั้นนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วเราจะ ทาง Facebook นะครับ เราจะมีกลุ่ม นะครับ มีกลุ่มซึ่งเป็นกลุ่มของ เกี่ยวกับเรื่องมีดเรื่องขวานนะครับ เรื่องของมีคม ตรงนี้อยู่ นะครับ โดยเฉพาะ ช่างเองนะครับ ก็เป็นทีมงาน ของกลุ่ม คนอวดมีดนะครับ อลองเข้าไป ดูนะครับ กลุ่มคนอวดมีด แล้วก็กลุ่ม มีดสวยมีดคมมีดทนมีดไทย มีดทำสวนมีดทำครัว นะครับ ก็จะมี สองกลุ่มสามกลุ่มทั้งกลุ่มคนอวดไม้อีกหนึ่งกลุ่ม นะครับ รวมแล้วสามกลุ่มด้วยกัน นะครับ มีสมาชิกเยอะนะครับ เกือบเกือบแสนคนละนะครับ ก็ลองเข้าไปดูตรงนั้นนะครับ รายละเอียดเราจะได้เห็นตรงนั้นได้เปรียบเทียบกับอีกหลายๆช่าง นะครับ เพราะว่าช่างระดับฝีมือมาอยู่ในกลุ่มมากมายเหลือเกิน นะครับ เราจะได้มาเปรียบเทียบกันว่า เราชอบในสไตล์ของช่างคนไหน นะครับ ก็จะได้ ติดต่อสอบถาม ราคากันดูว่าราคาเท่าไหร่ นะครับ ขั้นตอนการทำทำนานขนาดไหน ระยะเวลาการรอรอนานขนาดไหน เพราะของช่างเองนะครับ ก็ชุดที่กำลังทำอยู่นี้นะครับ สั่ง เมื่อเดือนประมาณเดือนปลายเดือนมกรานะครับ ก็เกือบเกือบเดือนนะครับ ประมาณหนึ่งเดือน นะครับ ถึงจะได้ลงมือทำลงมือทำชุดนี้นะครับ ห้าหกเล่มเจ็ดเล่มเนี่ยก็น่าจะเสร็จ เกือบเกือบกลางเดือนหน้านะครับ น่าจะเกือบเกือบกลางเดือนหน้า อยู่ในช่วงของต้นต้นเดือนนะครับ ประมาณวันที่สิบถึงสิบห้าน่าจะอยู่ประมาณนั้น นะครับ ก็ใช้เวลาหลายวันนะครับ เพราะว่าเป็นงานค่อนข้างละเอียด นะครับ เป็นงานค่อนข้างละเอียด เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ท่านที่สนใจ นะครับ ที่อยากจะมาประกอบอาชีพนี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ท่านจะได้รู้ทุกขั้นตอนนะครับ การเข้าด้าม การเข้าปลอกคอ การ ตกแต่ง ฝัก วิธีการเข้าฝักนะครับ อย่างขวานนะครับ อย่างขวานเล่มนี้นะครับ เราก็จะ เคยสาธิตไปแล้วนะครับ เรา ร่างรูปของ ด้ามขวานมานะครับ แล้วเราก็ใช้ สว่านเจาะนะครับ สว่าน เจาะ รูตรงนี้ก่อนนะครับ เจาะตรงนี้ นะครับ แล้วก็มาตกแต่งนะครับ ด้วย บุ้งถูไม้นะครับ แล้วเรามาปาดส่วนนี้ออก นะครับ เพื่อที่จะใส่หัวนะครับ ใส่หัวให้ได้ก่อน นะครับ ใส่หัวให้ได้ นะครับ พอได้ใส่หัวได้แล้วเราก็มาขั้นตอนต่อไปเราก็มาตกแต่ง ส่วนทางท้ายนะครับ มาตกแต่งส่วนทางท้าย เป็นขั้นตอนต่อไป นะครับ แล้วก็จะมี การเข้าลิ่มนะครับ การตอกลิ่ม การเข้าลิ่มนะครับ เพื่อให้มันแน่น นะครับ เราก็จะมีบอกทุกขั้นตอนทุกทุกทุกหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็พยายามจะแนะนำนะครับ ในช่อง YouTube นี้ก็ถือว่าเป็นการ เหมือนกับเป็นการสาธิตนะครับ วิธีการทำต่างๆนะครับ จะถือว่าเป็นการสอนกันเลยนะครับ ถือว่าผมเอาความรู้มาแบ่งปันให้นะครับ ช่างท่านใด ที่มีวิธีการทำที่แตกต่างกันไป จากนี้นะครับ ก็เสนอแนะเข้ามาได้นะครับ หรือบอกกันได้ว่าทำแบบนี้มันจะง่ายกว่า ทำแบบนี้มันจะออกมาสวยกว่านี้นะครับ แนะนำกันมาได้ยินดีรับฟังทุกคำ แนะนำนะครับ ก็ฝากนะครับ มนตร์ชัยคมในฝักนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าดูแค่ผ่านไปเฉยๆนะครับ ให้กำลังใจ ด้วยการกดติดตามนะครับคอมเมนต์มา ให้กำลังใจจะติจะชมอะไรไม่ว่ากันนะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์ นะครับ หรือไปติดตามทางช่อง Facebook นะครับ ช่อง Facebook ก็มนชัยพรพนมวันช่วยเพนนะครับ เป็นภาษาไทย นะครับ กดเข้าไปติดตามหรือกดแอดมาขอเป็นเพื่อนนะครับ ใน Facebook ท่านก็จะได้เห็นงานเราจะอัพงานลงทุกวัน นะครับ เป็นงานใหม่ที่ทำปัจจุบัน หรือแม้แต่งานเก่าๆที่ทำผ่านไปแล้วนะครับ เราก็จะมีลง ทุกวันนะครับ วันละสองคลิปสามคลิปสองโพสต์สามโพสต์นะครับ ลงทุกวัน นะครับสำหรับ วันนี้ก็คงจะคลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้นะครับเดี๋ยว ขั้นตอนในการทำของแต่ละเล่มแต่ละอย่าง นะครับเราก็จะเสนอเป็นคลิปต่อๆไป นะครับเพื่อให้ท่านได้ชมกันเป็นระยะระยะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ